ได้รับมอบหมายภารกิจจากลูกค้านะครับต่อเติมหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับแล้วก็ห้องครัวนะครับหลังคาโรงจอดรถนะครับจะเป็นโครงเหล็กกล่องนะครับแผ่นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับหนาหนึ่งนิ้วนะครับพื้นนะครับเราก็จะทำการก่อปิดตรงโคนเสาให้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำขังนะครับแล้วก็เกิดสนิมง่ายนะครับหลังนี้จะเป็นครัว L สี่เมตรสี่สิบนะครับในส่วนของหลังคาเนี้ยก็จะทำเป็นการเจาะช่องแสงนะครับหลังคาสอง step นะครับลมสามารถ flow ได้ระยะเคาน์เตอร์นะครับระยะมาตรฐานนะครับจะสูงจากพื้นอยู่ที่แปดสิบห้าเซนนะครับแล้วก็ตัวระยะดูดควันนะครับจากเตาถึงเครื่องดูดควันมาตรฐานจะไม่ควรเกินเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ สวัสดีครับพบกับเรา ADDZestHome นะครับวันนี้ก็ได้อยู่ที่โครงการ Verve เพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็ได้รับมอบหมายภารกิจจากลูกค้านะครับต่อเติมหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับแล้วก็ห้องครัวนะครับก็วันนี้จะพามารับชมครับตอนนี้ผลงานเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับก็ส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าแล้วนะครับในส่วนของหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นหลังคาโรงจอดรถนะครับจะเป็นโครงเหล็กกล่องนะครับแผ่นหลังคาเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับหนาหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของ อ่าส่วนพื้นนะครับเราก็จะทำการก่อปิด อ่าตรงโคนเสาให้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำเกิดขังนะครับแล้วก็เกิดสนิมง่ายนะครับ ในส่วนของหน้าบ้านจะประมาณนี้ครับแล้วก็ไฟแสงสว่างสองดวงนะครับ ในส่วนของด้านหลังบ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปรับชมกันครับ ในส่วนของหลังบ้านนะครับก็หลังคาก็จะเป็นโครงเหล็กกล่องเช่นกันนะครับแล้วก็ปุแผ่นเมทัลชีท พี ยู โฟมนะครับหนาหนึ่งนิ้วนะครับส่วน มีการก่อผนังอิฐมวลเบานะครับแล้วก็ในส่วนของหลังคาเนี้ยก็จะทำเป็นการเจาะช่องแสงนะครับหลังคาสอง step นะครับก็สามารถลมสามารถ flow ได้ครับส่วนห้องครัวกุฝ้าฉาบเรียบครับพร้อมทำช่องแสงนะครับแผ่นใส ส่วนเคาน์เตอร์ครัวหลังนี้จะเป็นครัว L สี่เมตรสี่สิบนะครับจะประกอบไปด้วยบานคู่ใต้ใต้เตานะครับบานเดี่ยวสำหรับใส่ถังแก๊สนะครับแล้วก็บานคู่ใต้ซิงค์นะครับ พื้นที่ในการจัดวางก็จะสามารถวางตู้เย็นได้นะครับในอนาคตถ้าลูกค้าต้องการก่อกั้นสามารถก่อกั้นได้เลยนะครับ รางน้ำสแตนเลสนะครับสามศูนย์สี่ครับติดตั้งพัดลม อ่าก็จะเป็นพัดลมเอาไว้ระบายอากาศนะครับให้อากาศถ่ายเทหน่อยนะครับ เครื่องดูดควันตู้แขวนหลักๆหลังนี้ก็ผลงานจะประมาณนี้ครับส่วนอันนี้จะเป็นพี่ช่างของทาง Power Buy นะครับมาทำการติดตั้ง เครื่องซักผ้านะครับแต่เราก็ทำ น้ำดีน้ำทิ้งแล้วก็ระบบไฟฟ้ารอไว้ให้แล้วนะครับ ก็หลักๆหลังนี้จะประมาณนี้ครับอ๋อโอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปูกระเบื้อง นะครับเจ็ดสิบห้าเซนนะครับอ่าเหนือเคาน์เตอร์ถามว่าระยะเคาน์เตอร์นะครับระยะมาตรฐานนะครับจะสูงจากพื้นอยู่ที่แปดสิบห้าเซนนะครับแล้วก็ตัวระยะดูดควันนะครับจากเตาถึงเครื่องดูดควันมาตรฐานจะไม่ควรเกินเจ็ดสิบห้าเซนนะครับดังนั้นการล้อปูกระเบื้องอะครับเราก็จะล้อปูไปข้างใต้นี้นะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมเรื่อยๆครับว่าอ่าผลงานหลังการต่อเติมเป็นยังไงนะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ